คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย และสะดวกปลอดภัยบริการดี รับประกันทุกออเดอร์ ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า ห้า ล้านบาท เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงหนึ่งระบบที่สำคัญสำหรับคนเล่นเกม Idle นั่นก็คือระบบด่านหน้านะครับ ก็คือ Outpost ของเรานะครับ ก็คือเกม NIKKE เนี่ยเขาเป็นเกมแนว Idle เนาะ Idle เนี่ยก็คือเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเพื่อนๆกลับมา ตัวละครเราจะสามารถเก่งขึ้นได้ เพราะมันจะมีระบบที่ อย่างบางเกมเนี่ยน้องๆก็จะไปต่อสู้แล้วก็ได้ทรัพยากรมาใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือมันจะเป็นด่านหน้าครับ เหมือนฐานทัพของเรานะ ฐานทัพของเรา ซึ่งมันก็คือ Outpost Defense อ่า ตรงเนี้ยมันจะผลิตทรัพยากรให้เราทุกๆวินาทีเลย อ่า ก็คือโดยที่มันจะเต็มอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะ หมายความว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเพื่อนๆควรจะมาเก็บ Outpost ตรงเนี้ยประมาณ สองถึงสาม ครั้งโดยประมาณนะ ก็คืออยากให้มันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเราจะเสียเสียโอกาสในการ progression อ่า ไอ ดี ของเราให้เติบโตไปข้างหน้าขึ้นนะ ซึ่งยิ่งเพื่อนๆไปได้ไกลเท่าไหร่ ก็คือผ่านด่านเนื้อเรื่องนะครับ ไปได้ไกลเท่าไหร่ Outpost ของเราเนี่ยก็จะยิ่งเลเวลเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น รวมไปถึง quest ย่อยด้วยนะ มันจะมี quest ย่อยตรงข้อความนี้นะครับ เพื่อนๆลองมาคลิกตรงนี้ได้นะ เนี่ยภารกิจตรงนี้นะ ลองมารับๆดูแล้วมันจะมี quest ย่อยด้วยนะ อ่า ถ้าเพื่อนๆไปได้ไกลแค่ไหน มันก็ผลิตของให้เรามากขึ้นเท่านั้น อ่ะ อย่างตอนเนี้ยผมใช้เวลาผลิตไปแล้ว สอง ชั่วโมงกว่านะ สอง ชั่วโมงครึ่ง เขาผลิต อ่า แฟลชไดรฟ์เนี่ยที่เอาไว้อัพตัวละครเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น นะ แล้วก็ของจุกจิกกุ๊กกิ๊กนะ ก็เพื่อนๆสามารถมาดูได้ว่าฐานของเราผลิตอะไรไปเท่าไหร่นะ แล้วก็มันก็จะบอกว่ามันเก็บไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ของฐาน ฐานมันจะมีจำกัดนะ ก็คือมันเต็มทุกๆ สิบสอง นะครับ อันนี้ผมกดรับไปก่อนนะ อ่า เสร็จแล้วในทุกๆวันเนี่ย อันนี้สำหรับคนที่เล่นเกมเป็นเวลานะ ให้เพื่อนๆมากดกวาดล้างเนี่ยก่อนเพื่อนๆนอนนะ เพราะว่าในวันนั้นนะเพื่อนๆจะสามารถผ่านด่านไปได้ไกลที่สุด และเนี่ยมันจะอิงตามฐานเลเวลของเรานะ ว่า สอง ชั่วโมงผลิตได้เท่าไหร่นะ หมายความว่ายิ่งเพื่อนๆไปได้ไกลเท่าไหร่เนี่ย เวลาเพื่อนๆกดกวาดเรียบเนี่ย มันก็จะได้เยอะขึ้นเท่านั้นเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ย ผมได้ หนึ่งแสน แฟลชไดรฟ์เลยนะ ผมจะดูแฟลชไดรฟ์เป็นหลักนะ หนึ่งแสน แฟลชไดรฟ์เลย ก็คือถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับเกมเปิดมาได้ สี่ห้า วันนะ อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นอ่าระบบ idle ของ NIKKE นะครับผมอ่าต่อมาผมจะเข้าไปในฐานนะครับ แล้วก็บอกทุกฟังก์ชันของฐานที่มีอยู่ตอนนี้ในปัจจุบันหมดเลยนะ แบบหมดเปลือกนะครับผม อ่าพอเพื่อนๆเข้ามาในฐานนะครับ มันก็จะมีสิ่งก่อสร้างมากมายเลยนะครับผม อันนี้คือผมเล่นไปถึงด่านเจ็ด เจ็ดขีดสิบ สิบเอ็ด แล้วประมาณนี้นะ ก็สามารถสร้างได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เวลาเพื่อนๆป่าไปลงไปลงในด่านเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถ อ่าอันนี้ผมบอกบอกเรื่องแบบแปลนนะ เพื่อนๆสามารถเจอแบบแปลนในการสร้างนะครับ โดยที่เพื่อนๆคลิกมาที่นี่นะ เพื่อนๆเห็นเลขบวกใช่ไหมครับ คลิกเข้าไปตรงการสร้างฐานแล้วกดก่อสร้าง มันจะบอกว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างนะครับ อย่างอันล่าสุดของผมเนี่ยคือร้านเสื้อผ้า เขามีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขเห็นไหมเงื่อนไขการก่อสร้าง ก่อสร้างโบสถ์ผมสร้างไปแล้วนะ แล้วอีกอันนึงคืออ่ะอะไรไม่รู้เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้นะ คลิกซ้ายฟึก มันจะบอกว่าเห็นไหมได้รับ relic ที่สูญหายในแคมเปญที่แปด ตอนนี้ผมถึงแคมเปญที่เจ็ด แสดงว่าผมสร้างไม่ได้แน่นอนอันนี้ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อน อ่ะทีนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันแรกที่อ่าทำได้ง่ายที่สุดแล้วกันสำหรับผมนะ นั่นก็คือกระดานข่าวนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ อ่าพอเพื่อนๆคลิกเข้ามาเนี่ย มันจะมีให้เราส่งภารกิจนะ ไอเนี้ยตอนแรกมันมีหนึ่งทับห้าไอหนึ่งทับสี่นะ แต่ว่าพอเพื่อนๆผ่านด่านไปไกลยิ่งขึ้น สร้างฐานอ่าสร้างสิ่งก่อสร้างในฐานมากยิ่งขึ้น มันก็จะเพิ่มจำนวนแม็กมาให้นะครับ อันนี้น่าจะโผล่มาใหม่นะ ตอนแรกผมทำเสร็จไปหมดแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็ดีเลย เดี๋ยวผมจะได้อัดคลิปไปด้วยเนาะ ก็คือเดี๋ยวผมจะส่งทำภารกิจนะ โดยที่มันจะ request นะครับ แต่ละ quest มันไม่เหมือนกันนะ มันก็จะ request นะครับว่าอันเนี้ยใช้ตัวม่วงตัวหนึ่งตัวฟ้าตัวหนึ่งเพื่อนๆก็ส่งนะ ส่งกดส่งอัตโนมัติก็ได้นะครับ อ่า ก็ส่ง น้องก็จะออกไปทำงานหนึ่งชั่วโมงแล้วได้เพชรมาสิบห้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้นะ อันนี้เข้าใจง่ายๆนะ ต่อมาเป็นสถาบันกลยุทธ์นะครับ อ่า พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้เพื่อนๆกดคำว่าเข้านะ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราเหมือนอัปเกรดฐานเราอะครับ ให้มีฟังก์ชันหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นนะ สมมุติว่าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่ที่คลาส A เห็นไหม แล้วมันก็จะบอกว่าคุณจะต้องมี NIKKE ตัวนี้นะ แล้วใช้เงิน ห้าพัน บาท คุณจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เพิ่ม สาม ช่อง เพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขมาเรื่อยๆนะ ลองอ่านดูนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เรียน หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสอง ก็คืออันนี้ อ่า พอเรียนเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้เงิน ห้าพัน รับกะ รับภาพการต่อสู้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มันจะผลิตของได้มากขึ้นอ่ะอะไรประมาณนี้นะยิ่งเพื่อนๆผ่านด่านได้ไกลแล้วมาอัพไอ Academy ให้เลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า benefit ให้กับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะโดยที่ไอที่สำคัญที่สุดตอนต้นเกมตอนเนี้ยมันคือการ sync ครับ นี่นะอุปกรณ์เรียนเรื่องอุปบทเรียนเรื่องอุปกรณ์ sync อ่ามันจะเพิ่มช่อง NIKKE ในการ sync เนี่ยห้าช่องซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดเรื่อง sync อีกทีหนึ่งนะแต่อันเนี้ยดีมากเพื่อนๆจะต้องก่อสร้างโบสถ์ก่อนซึ่งโบสถ์เนี่ยเก็บได้ตอนด่าน เจ็ดขีดสิบ โดยประมาณนะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เก็บแปลนโบสถ์นะครับก็จะอยู่ตรงเรือนะตรงเรือที่มันหักนะครับอ่าก็คือได้ได้แปลนมาแล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะ แปลนโบสถ์นะครับต้องผ่านด่านอ่า เจ็ดขีดสิบ นะโดยประมาณนะครับเพื่อนๆตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับบอสจะอยู่ข้างบนนะครับ อ่าแล้วก็ใช้เงินแสนสองอ่าสมมุติผมสร้างเสร็จปุ๊บผมไปขั้นตอนต่อไปนะ อ่าอันเนี้ยเป็นบทเรียนหกขีดสองต้องใช้น้องคนนี้หนึ่งคนผมมีละเห็นไหมมันจะติ๊กถูกมีแล้วอ่าแล้วก็เรียนผ่านหกขีดหนึ่งทำเสร็จแล้วแล้วจ่ายเงินแสนสองทำอะไรได้มั่งรับผงแก่นแท้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าผมเรียนเลยนะ ปึ๊บจ่ายเงินแสนสองอ่าเห็นไหมฐานเราก็จะฐานเราก็จะผลิตของได้เยอะมากขึ้นนะ อ่าบทสามทำไรบทสามใช้สองตัวมีแล้วใช้เงินแสนสองเหมือนเดิมเพิ่มความเป็นไปได้ในการส่งทำภารกิจขั้นสูงจะปรากฏก็คือไอภารกิจขั้นสูงก็คือไอตรงกระดานกระดานข่าวนะอ่าอันนี้ผมก็เรียน ปึ๊บ เรียบร้อย คลาส F ผมก็เรียบร้อยแล้วนะทีนี้มาดูคลาส G คลาส G เขาบอกว่าต้องสร้างห้างสรรพสินค้าแล้วเราจึงจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้สี่ช่องอ่าอันนี้คือเงื่อนไขนะ ห้างสรรพสินค้าคืออะไรเพื่อนๆกลับไปดูนะเหมือนเดิมไปคลิกช่องว่างอ่าเห็นไหมมันจะมีที่ที่เราสร้างได้นะดูเลขบวกนี้ตรงนี้นะครับอย่างอันนี้ก็มีนะจะคลิกตรงไหนก็ได้นะครับคลิกไปเสร็จปุ๊บดูซิ ห้างสรรพสินค้านี่นะห้างสรรพสินค้าเห็นไหม ต้องต้องสร้างอะไรต้องสร้างโบสถ์ ต้องสร้างโบสถ์ก่อนผมสร้างแล้วแต่ drop แปลนที่แคมเปญแปดแสดงว่าต้องไปถึงด่านแปดนะถึงจะสามารถหาห้างสรรพสินค้าได้เพราะฉะนั้นผมไปต่อไม่ได้ละ อันนี้ก็จะจบสถาบันกลยุทธ์นะครับผมอ่ะกลับไปเรื่องเดิม อุปกรณ์ sync อุปกรณ์ sync คือสิ่งที่ สำคัญมากในเกม Idle ตอนนี้นะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ย จะสามารถลิงก์เลเวลตัวละครสูงที่สุดในใน ไอ ดี เพื่อนๆได้ห้าตัวละครห้าตัวละครนะโดยที่อ่ะเนี่ยผมตอนเนี้ยคือน้องสกาเลตผมเลเวลแปดสิบใช่ไหมก็คือสูงที่สุดใน ไอ ดี ต่อมาก็คือน้อง เอส อาร์ สี่ ตัวนี้เลเวลไล่เรียงกันเจ็ดสิบสามทุกตัวเลยเขาก็จะลิงก์เลเวลสูงที่สุดอันดับสุดท้ายก็คืออันดับห้าของ ไอ ดี นะซึ่งอันเนี้ย สองถึงสี่ มันเลเวลเท่ากันลิงก์มาให้กับเพื่อนด้านล่างเพื่อนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะสามารถได้เลเวลของ ของอันดับห้าใน ไอ ดี ตัวละครเรานะ จะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องอัพทุกตัวนะครับ เราอัพแค่ห้าตัวก็พอนะ เกมเกมนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ sync นะครับ เพื่อนๆจะเปิดตอนอ่าเพื่อนๆผ่านด่าน สี่ขีดสิบห้า นะอ่า สี่ขีดสิบห้า นะครับ อ่าเพิ่มเติมนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ reset level ตัวละครนะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่อ่า ไอคอน NIKKE ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วเลือกตัวละครนะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นนะ อ่าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะรีสกาเลตนะ เพื่อนๆมาคลิก reset level ตรงนี้ได้ เห็นไหม reset level กด reset level ปุ๊บ เห็นไหมว่าสกาเลตจากเลเวลแปดสิบจะกลายเป็นเลเวลหนึ่ง แล้วเพื่อนๆจะได้วัสดุในการอัพตัวละครน้องอ่ะกลับคืนมาหมดเลย โดยเสียเพชรแค่สิบ แค่สิบเองนะ ซึ่งเพื่อนๆจำไอ้ไอ้ quest ไอ้กระดานข่าวได้ใช่ไหม น้องไปหาเพชรได้อ่าสิบห้าเพชรนะ ก็คือมันมันน้อยมากอ่ะ เหมือนแทบจะฟรีเลยว่างั้นเถอะ เกมเนี่ยก็ถือว่า อันนี้เขาปานีเราแล้วกันเนาะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆอัพ เลเวลเลเวลของ skill น้องเนี่ยสกาเลตผมอัพเลเวล skill ไปแล้วนะ เห็นไหมเลเวลสี่ สี่ สี่ คุณเห็นใช่ไหม มัน reset คืนไม่ได้นะ ของถ้าเพื่อนๆอัพเลเวล skill ไปแล้วอ่ะ อัพแล้วอัพเลย ดึงคืนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเลือกอัพ skill ตัวไหนคิดดีๆก่อนอัพนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสำคัญช่วงต้นเกมเนาะ จะทำให้เพื่อนๆเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ sync นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะมาพูดว่าเพื่อนๆควรจะรี reset เป็น เอส อาร์ เนี่ยตอนไหนนะครับผม แล้วก็เพราะอะไรถึงจะต้องเอา เอส อาร์ มายืนเป็นตัวอ่าตัวหลักใน ไอ ดี ห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง reset น้องสกาเลตอีกทีนึงนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะ และก็อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆเอาตัวละครออกจากช่องเนี่ย เพื่อนๆจะติด cooldown สี่ชั่วโมงนะ ถ้าเพื่อนๆอย่างเช่นผมจะเอาน้องชูก้าออกเนี่ย ถ้ากดเอาออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่าช่องจะติด cooldown สี่ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสับเข้าสับออกได้ตลอดเวลา แต่ว่ามีข้อเสียก็คือเราใส่ตัวละครไปได้ไม่ทันทีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ต่อมาคือห้องรีไซเคิลนะ รีไซเคิลตรงนี้นะครับ กดเข้ามา แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะให้ความสำคัญนะ ก็คือมันจะมีชิปอยู่ตรงกลางนะครับ ชิปเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม เอช พี ก็คือเลือดของตัวละครได้นะครับ โดยที่ตัวละคร NIKKE ของเราทุกตัวเนี่ยเห็นไหม NIKKE ทั้งหมดนะ เลือดจะเพิ่มขึ้น สี่พันห้าร้อย เพิ่มให้ทุกตัวเลยนะ ที่เรามีนะครับ โดยที่เราสามารถต้องเราต้องเอาโทเค็นนี้มาในการอัพเลเวลนะครับ ซึ่งผมอัพไปเลเวลสิบแล้วนะอ่าแต่ว่าผมอัพต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันติดเรื่อง cap level นะอ่าก็ต้องเล่นไปตามไปเรื่อยๆนะครับอ่าทีนี้พอเพื่อนๆปลดอ่าไอตรงกลางเนี่ยเลเวลห้านะเลเวลห้านะ เพื่อนๆจะปลดมาสามช่องนะ ก็คือชิปอ่ะมันจะปลดมาเป็นสามช่อง โดยที่ มันจะเป็นชิปของ Class Attacker Defender และ Supporter นะ และถ้าเพื่อนๆอัพมาที่เลเวลสิบเนี่ย เพื่อนๆจะปลดเป็น Faction มานะ Faction ก็เหมือนกับมันจะเรียกอะไรก็ได้ Faction Squad เผ่าอะไรเงี้ย ก็คือน้องนิเกะแต่ละตัวเนี่ยจะมี faction เป็นของตัวเอง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเหรียญตรงเนี้ยหาหาจากไหนใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อ่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเหรียญหาจากไหน ให้เพื่อนๆคลิกมาที่ร้านค้านะ แล้วก็คลิกไปที่รูปเพชรนี่นะครับ ในทุกๆวันเนี่ยมันจะมีลดราคา สิบ ชิ้นนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทโดยประมาณนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะซื้ออันที่ลดราคาทุกวันนะ ผมไม่ค่อยเชียร์ให้เพื่อนๆเอาเศษกาชาของเราเนี่ย อันนี้คือเศษกาชานะ เวลาเราได้ตัวละครน้องมาที่แบบตันแล้วอะไรเงี้ย มันจะแปลงเป็นเศษกาชานะ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาเศษกาชามาแลกเป็นไอไอเศษสีทองเนี่ยนะ เพราะว่าเพื่อนๆมีโอกาสเกลือนะ ก็คือโอกาสออกตรงเนี้ยมันอยู่ที่อ่าหกสิบสี่สิบ ใครอยากจะเปิดก็เปิดแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงดวงสนุกสนุกก็ทำได้ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆควรจะมาลงทุนอ่ะ มันคือตาไอ้พวกนี้ เห็นไหม ตา Attacker ตา Defender ตา Supporter แล้วก็แบ่งตามอ่า Faction ก็คือ Elysian Mislit Treta แล้วก็ Pilgrim นะ ไอ้พวกเนี้ยมันทำให้ ไอ ดี เราเก่งในระยะยาวนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเศษเกลือพวกเนี้ยเอามาลงทุนพวกนี้ดีกว่านะ ซึ่งผมอ่ะซื้อตรงเนี้ยไปอ่ะเพื่ออัพเลเวลสิบเลยนะ จะได้ปลดตรงเนี้ยมาครบนะครับ อ่าประมาณนี้นะ ซึ่งเลเวลหนึ่งเนี่ยมันใช้ถึงสิบเหรียญเลยนะ เพื่อนๆต้องใช้ สี่พัน แต้มเลยนะ ใช้เยอะอยู่นะ ต่อมาก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับผมก็คือโครงสร้างแกนหลักนะครับผมก็คือไอคอนตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บพอเพื่อนๆเข้าไปในฐานเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเพื่อนๆเดินตาม map อ่ะเพื่อนๆจะเจอเจอของใช่ไหมก็เหมือนเจอแป้นอะไรเงี้ย เวลาผ่านผ่านด่านไปเรื่อยๆ มันก็จะมีโอกาสเจอชิปในด่านนะ เพื่อนๆก็สามารถไปหาชิปแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็จะได้ของนิดๆหน่อยๆ ระบบตรงนี้อ่าผมคิดว่า อ่า ถือว่าสำคัญไหม ถือว่าได้ benefit อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ อ่ายิ่งเพื่อนๆปลดไอชิปตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่ benefit มันก็จะมากขึ้นนะ เพื่อนๆก็สามารถมาดูข้อมูลชิปตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยอ่าเห็นไหม มันมีอ่ะปลดล็อกส่งทำภารกิจทั้งหมด อ่ะก็คือไอส่งไอน้องๆไปหาของอะไรเงี้ยนะ เห็นไหมแล้วก็รายการส่งทำภารกิจบวกสอง เพื่อนๆเนี่ยผมอ่ะมีห้า quest แล้วนะต่อวัน ถ้าสมมุติเราเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะจะมีแค่สาม quest อ่ะแล้วก็อะไรพวกนี้นะก็ก็เป็น benefit ที่ทำให้เราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมถ้าด่าน สิบเอ็ด ปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถ refresh ร้านค้าทั่วไปได้หนึ่งครั้ง โอ้อันนี้ดีนะผมว่า อ่ะก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือระยะยาวเลยเนาะ อ่ะต่อมาก็คือศูนย์บัญชาการนะ ศูนย์บัญชาการนี่คืออันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือพอเพื่อนๆเข้าไปเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นอ่าสี่สี่หมวดนะ ก็คือหวนล้ำลึก หวนล้ำลึกนี่คือเพื่อนๆสามารถมาดูเนื้อเรื่องย้อนหลังได้นะ เนี่ยสามารถมาอ่านเนื้อเรื่องย้อนหลังได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากจะอ่านเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็น relic นะครับ relic ก็ มันก็จะบอกแบบอ่าเหมือนเนื้อเรื่องเสริมอะไรเงี้ยครับ เป็นเป็นเหมือน lore ของเกมอะไรพวกนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดนตรีนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเปลี่ยนเพลงได้นะ ก็มาเลือกฟังเพลงอะไรพวกนี้ได้นะครับ อ่าใครชอบอะไรก็มาเลือกได้นะ อ่าและอันสุดท้ายที่อันนี้ผมว่าสำคัญพอพอสมควรนะ ก็คือคำแนะนำนะครับคำแนะนำเนี่ยมันจะทำให้ เราเนี่ยสนิทกับนิเกะเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะ ผมอยากให้คำแนะนำน้องสกาเลตเนี่ยวันหนึ่งเราสามารถให้ได้ห้าคนนะ คนละหนึ่งครั้งนะครับ สมมุติเราให้คำแนะนำไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ค่าความสนิทจะเพิ่มมากขึ้นนะ จะเพิ่มมากขึ้น พอค่าความสนิทเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ stat ตัวละครเนี่ยสูงมากขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ของขวัญดูนะ โดยที่คำแนะนำผมให้ไม่ได้แล้วนะ แต่เพื่อนๆควรมาทำทุกวันนะ เพราะว่าอยู่ใน quest ประจำวันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ของขวัญนะ ให้เลเวลน้อง อ่าน้องเดรก อ่าความสัมพันธ์ level up นะ ผมให้แบบของที่น้องชอบเลยนะ กลายเป็นเลเวลเจ็ดนะครับ
딜란도 사랑이라는 함정을
อ่าเห็นไหม
수 있나?
เห็นไหมว่า เอช พี บวกเพิ่มไป สองพันหนึ่ง สองพัน เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ อ่า ประมาณนี้นะ ถ้าเรามาจีบน้องน้องก็จะได้ stat เพิ่มเติม เล็กน้อยนะครับ อ่า แล้วก็สามารถมาดู อ่า เนื้อเรื่องย่อยของตัวละครเพื่อรับเพชรได้นะ แต่ว่าโหมดเนี่ยบางอันมัน bug นะครับผม ช่วงนี้ยัง bug อยู่นะ อ่า เห็นไหม bug bug จริงด้วย ก็ไม่สามารถรับเพชรได้นะ ก็ต้องรอเขาแก้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าระบบของด่านหน้าหรือว่า Outpost ของเรานะครับผมก็เป็นระบบหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าใครจะเล่นนิเกะเนี่ยก็ควรจะศึกษาไว้นะครับ และก็ทำความเข้าใจเนาะเพราะว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นผลิตอุปกรณ์ ทรัพยากรให้กับเรา แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบการ sync ตัวละครอะไรเงี้ยครับ รวมไปถึงการอัพฐานอะไรอย่างงี้ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะครับ และถ้าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับนิเกะผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ